สวัสดีครับ นี่วันนี้จะมารีวิวชานมน้องหมีนะครับ ชานมน้องหมี ที่ฉางหลงสเปซชิพโฮเทลนะครับ ก็สนนราคานะครับอยู่ที่ 125 บาทไทยนะครับ สามารถซื้อได้ที่โรงแรมนะครับ ก็ถ้าใครมาที่โรงแรมฉางหลงสเปซชิปโฮเทลนะครับ เข้าโรงแรมมาจะอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะครับ คือที่เขาเรียกว่าเป็นฝั่งนอร์ทวิงนะครับ ก็จะมีจุดขายพวกขนม พวกน้ำในแพ็กเกจจิ้งที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับสำหรับครั้งนี้นี่ผมเลือกซื้อน้องหมีมาครับ จะได้เอากล่องเนี่ยไม่ใช่กล่องสิ ขวดน้องหมีเนี่ยกลับบ้านไปด้วยนะครับ ก็ขวดเป็นพลาสติกนะครับ ก็แข็งแรงทนทานดีนะครับ มีฝาปิดนะครับ แล้วก็ชานมไข่มุกนี้เนี่ยข้างในนี่เป็นไข่มุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ คุ้มค่าต่อการซื้อไหมในราคา 125 บาท ก็ราคาประมาณกาแฟสตาร์บัคนะครับ หรือร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยบ้านเรานะครับ ก็มาชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ ก็รสชาติประมาณชาไทยบ้านเรานะครับ แต่จะหวานน้อยกว่านะครับ แล้วก็ตัวไข่มุกตัวนี้จะเป็นไข่มุกรสถั่วดำนะครับ ไส้ถั่วดำเนื้อข้างนอกจะกรอบนอกนะครับ แล้วก็นุ่มข้างใน กรอบนอกคืออะไร กัดแล้วมันเหมือนมีเปลือกกรอบๆนะครับ ก็ texture การกินจะแตกต่างจากการกินไข่มุกปกติ ไข่มุกปกติเราจะเป็นเหนียวหนึบเนาะ แต่นี้มันจะเหมือนกรอบนอกปุ๊บแล้วก็แตกในปากนะครับ เป็นรสถั่วดำนะครับ ก็ใครอยากจะลองชิมก็ซื้อหากันได้นะครับ ก็อยู่บริเวณฝั่งนอร์ทวิงของโรงแรมฉางหลงสเปซชิพโฮเทลนะครับ ราคา 125 บาทนะครับ หรือถ้าจะพูดอีกในหนึ่งคือใครมาเช็คอินที่โรงแรมแล้วเนี่ย มันอยู่ฝั่งตรงข้ามของจุดเช็คอินนั่นเองนะครับ ก็น่ารักน่ารักกันแบบนี้ น้องๆ หนูๆ คนไหนก็ลองมาชิมกันได้นะครับ